Retro Now.
เรื่องเก่าใหม่ เล่าไปด้วยกัน
เงาแห่งอำนาจ ใจกลางกรุงปักกิ่ง มีอาณาจักรหนึ่งซ่อนอยู่หลังประตูแดงสูงใหญ่ ที่นั่นคือ พระราชวังต้องห้าม สถานที่ที่เคยเป็นศูนย์กลางของโลกตะวันออกกว่า 500 ปี ที่นี่คือหัวใจแห่งอำนาจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ 24 พระองค์ แต่เบื้องหลังความงดงามอลังการของสถาปัตยกรรม ยังมีคำถามที่ถูกเล่าขานไม่รู้จบ ทำไมที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่าต้องห้าม เมืองศักดิ์สิทธิ์สีม่วง ชื่อภาษาจีนของพระราชวังต้องห้ามคือ จื่อจิ้นเฉิง แปลตรงตัวว่า นครต้องห้ามสีม่วง สีม่วงคือสีของดาวเหนือหรือดาวม่วงจักรพรรดิ ดาวที่ชาวจีนโบราณเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของสวรรค์ และเป็นที่ประทับของเทพสูงสุด เมืองนี้จึงถูกสร้างขึ้นให้เป็นภาพจำลองของสวรรค์บนพื้นดิน ศูนย์กลางของอำนาจที่จักรพรรดิเป็นผู้เชื่อมระหว่างฟ้าและโลก บุตรแห่งสวรรค์ ในอารยธรรมจีน จักรพรรดิไม่ใช่เพียงผู้ปกครองของมนุษย์ แต่คือบุตรแห่งสวรรค์หรือเทียนจื่อ ทุกลมหายใจของพระองค์เป็นตัวแทนของจักรวาล ทุกคำสั่งของพระองค์คือเสียงสะท้อนจากฟ้า พระราชวังจึงไม่ใช่แค่สถานที่อยู่อาศัย แต่มันคือพิธีกรรมขนาดใหญ่ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อรักษาความสมดุลของสวรรค์และโลก สถาปัตยกรรมแห่งจักรวาล ทุกแนวอาคารในพระราชวังต้องห้าม ถูกจัดเรียงอย่างมีความหมาย จากประตูอูเหมินทางทิศใต้ สู่ตำหนักไท่เหอเดียนทางทิศเหนือ คือเส้นตรงเดียวกับเส้นพลันของสวรรค์ ตัววังทั้งหมดยาวกว่า 961 เมตร มีห้องกว่า 9,000 ห้อง สร้างขึ้นตามจำนวนของดาวบนฟ้า ทุกหลังคา ทุกเสา ทุกสีทองที่ส่องแสง ล้วนคือสัญลักษณ์ของจักรวาลที่ถูกย่อส่วนให้ปรากฏบนแผ่นดินมนุษย์ เขตต้องห้าม คำว่าต้องห้ามไม่ได้หมายถึงเพียงการห้ามคนทั่วไปเข้า แต่หมายถึงเขตศักดิ์สิทธิ์ที่คนธรรมดาไม่อาจเหยียบย่างเข้าไป ผู้ที่อยู่ภายในได้มีเพียงจักรพรรดิ พระมเหสี พระสนม และขันที ส่วนคนภายนอกแม้แต่ก้าวเดียวข้ามเขต ก็คือการล่วงเกินฟ้า เพราะในสมัยโบราณ ความศักดิ์สิทธิ์คือระยะห่าง และระยะห่างนั้นคืออำนาจ พลังของสีทองและสีแดง สีที่ปรากฏทั่วพระราชวังคือสีแดงและสีทอง แดงคือชีวิต ทองคืออำนาจ ผนังแดงแทนเปลวไฟที่ปกป้องจากพลังชั่วร้าย หลังคาทองคือแสงแห่งสวรรค์ แม้แต่สัตว์ที่ประดับอยู่บนปลายหลังคา ก็ถูกจัดเรียงตามลำดับอำนาจแห่งฟ้า ไม่มีสิ่งใดในพระราชวังนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เรื่องราวของคนที่ถูกห้ามเข้า สำหรับคนภายนอก พระราชวังต้องห้ามคือโลกอีกใบ ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องในนั้นมีอะไร เสียงเดียวที่เล็ดลอดออกมา คือเสียงระฆัง เสียงกรองพิธี และเสียงกรีดร้องของขันทีที่โดนลงโทษ ความลึกลับนี้เองที่ทำให้ต้องห้าม กลายเป็นตำนานเมืองแห่งอำนาจ ที่ปกปิดความจริงไว้หลังประตูสีแดง การล่มสลายของจักรพรรดิ ในปีคศ 1912 ราชวงศ์ชิงล่มสลาย จักรพรรดิองค์สุดท้ายผูอี ต้องออกจากวังในวัยเพียง 6 ปี พระราชวังต้องห้ามที่เคยเป็นหัวใจของโลก กลายเป็นเพียงเงาอดีตของความยิ่งใหญ่ แต่แม้ราชบัลลังก์จะล่มสลาย ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ไม่เคยจางหาย ความลับแห่งพระราชวังต้องห้าม สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของจีนโบราณ และหัวใจของราชวงศ์กว่า 24 พระองค์ ตลอด 200 กว่าปีของราชวงศ์หมิงและชิง จักรพรรดิถูกเรียกว่าโอรสแห่งสวรรค์ แต่แท้จริงแล้ว พระองค์เป็นเพียงมนุษย์ผู้ไม่เคยได้สัมผัสเสรีภาพ ทุกย่างก้าวถูกกำหนดโดยพิธีกรรม ทุกคำพูดต้องผ่านองครักษ์และขันที แม้แต่การหายใจของพระองค์ก็อยู่ภายใต้กฎแห่งราชสำนัก ในตอนเช้า พระองค์จะถูกปลุกด้วยเสียงกลองพิธี 108 ครั้ง ขันทีจะสวมฉลองพระองค์ตามลำดับชั้น จากเสื้อชั้นในผ้าไหม3ชั้น ไปจนถึงมงกุฎมังกรทอง ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์เลือกเองได้ แม้แต่สีของผ้าไหมที่ห่มกาย ว่ากันว่าในวัง มีคำพูดที่ไม่มีใครกล้ากล่าวเสียงดังว่า จักรพรรดิคือผู้ที่อยู่บนสุดของโลก แต่ไม่มีสิทธิ์เลือกแม้แต่ประตูที่ตนจะเดินผ่าน พระสนม ความงามที่ถูกขังในกรงทองคำ ภายในวังต้องห้าม มีสตรีมากกว่า 5,000 คน แต่เพียงไม่กี่สิบคนเท่านั้น ที่จักรพรรดิจะได้เห็นด้วยตา ส่วนที่เหลือคือความงามที่ไม่มีวันถูกเรียกหา พระสนมแต่ละคนต้องผ่านการตรวจร่างกายโดยหมอหลวงก่อนเข้าวัง ถูกเปลี่ยนชื่อให้เริ่มด้วยคำว่ากุย เฟย หรือผิน ตามลำดับศักดิ์ และเมื่อเข้าวังแล้ว จะไม่สามารถออกไปได้อีกตลอดชีวิต สำหรับบางคน ความงามคือคำสาป เพราะในที่ซึ่งทุกคนปรารถนาที่จะเป็นที่รักของจักรพรรดิ การถูกลืมต่างหากที่น่ากลัวกว่าการถูกเกลียด บางตำหนักของพระสนมที่สิ้นชีวิต ถูกสั่งปิดไม่ให้ผู้อื่นเข้าไปอยู่แทน จนทุกวันนี้นักท่องเที่ยวยังเล่ากันว่า ยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงผ้าไหมลากพื้น และเสียงพัดที่สะบัดเบาๆจากห้องนั้น 10 สตรีผู้เป็นตำนานและมีบทบาทมากในพระราชวังต้องห้าม 1. พระสนมว่านกุ้ยเฟย คอนสอร์ตว่านกุ้ยเฟย ราชวงศ์หมิง ยุคจักรพรรดิเฉิงวา คศ 1465 ถึง 1487 นางคือหญิงผู้ครองหัวใจจักรพรรดิแต่ต้องแลกด้วยเลือดของหญิงอื่น พระสนมว่านมีอายุมากกว่าจักรพรรดิถึง 17 ปี เป็นผู้เลี้ยงดูจักรพรรดิในวัยเด็ก ก่อนจะกลายเป็นคนรักในภายหลัง เธอหึงหวงอย่างรุนแรงถึงขั้นออกคำสั่งสังหารทารกในครรภ์ของนางสนมคนอื่น เพื่อไม่ให้ผู้สืบสายราชสมบัติ หลังนางสิ้นชีวิต จักรพรรดิถึงกับทรงเศร้าจนไม่ออกว่าราชการอีกเลย ในสารคดีหรือซีรีส์จีนหลายเรื่อง ว่านกุ้ยเฟย มักถูกเปรียบเป็น นางปีศาจในร่างเทพี หญิงที่งดงามจนทำลายราชวงศ์ได้ด้วยความรักเพียงอย่างเดียว 2. พระสนมเจิ้งเฟย คอนสอร์ตเจิ้ง ราชวงศ์หมิง ยุคจักรพรรดิว่านลี่ คศ 1572 ถึง 1620 เพียงรอยยิ้มของนางเปลี่ยนชะตาทั้งราชบัลลังก์จักรพรรดิว่านลี่หลงไหลเจิ้งเฟยจนยอมขัดจารีต ไม่แต่งตั้งโอรสจากมเหสีคนอื่นให้เป็นรัชทายาททำให้เกิดวิกฤตสืบราชสมบัติที่ยืดเยื้อกว่า 15 ปี นางเป็นผู้ฉลาดหลักแหลม รู้จักใช้บทเพลงและกลอน โน้มน้าวพระทัยจักรพรรดิแต่ก็ถูกประวัติศาสตร์จดจำในฐานะ หญิงที่ทำให้ราชสำนักล่มสลายจากภายใน 3. พระมเหสีซี่อัน Empress Dowager ซี่อัน ราชวงศ์ชิง ยุคร่วมอำนาจกับพระนางซูซีไทเฮา พระมเหสีซี่อัน คือหญิงผู้สูงศักดิ์ มีอุปนิสัยอ่อนโยน ขณะเดียวกัน เธอเป็นเพื่อนร่วมราชบัลลังก์กับซูซีไทเฮา หลังสิ้นจักรพรรดิเซียนเฟิง ทั้งสองบริหารแผ่นดินร่วมกันในสิ่งที่เรียกว่า การปกครองสองไทเฮา หรือ Two Dowager System ว่ากันว่าพระนางซี่อันเสียชีวิตกระทันหันในตำหนัก มีผู้สงสัยว่าไม่ใช่ความตายธรรมดา เพราะก่อนวันนั้นพระนางเพิ่งขัดแย้งอย่างรุนแรงกับซูซีไทเฮา 4. พระนางซูซีไทเฮา Empress Dowager CC 1835 ถึง 1908 ยุคปลายราชวงศ์ชิง หญิงผู้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์จีน แต่ถูกกล่าวหาว่าทำให้มันสิ้นสุด
เดิมเป็นเพียงกงผิน หรือนางสนมชั้นรองของจักรพรรดิเซียนเฟิง ให้กำเนิดพระโอรสถงจื้อ จึงได้ขึ้นเป็นซูซีไทเฮา หลังสิ้นจักรพรรดิเธอรวบอำนาจไว้ทั้งหมด อยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์กว่า 47 ปี เป็นผู้สั่งสร้างพระราชวังฤดูร้อน และซ่อมแซมพระราชวังต้องห้ามให้ยิ่งใหญ่ แต่ก็ใช้งบประมาณอย่างฟุ่มเฟือยจนประเทศอ่อนแอลง มีเรื่องเล่าขานว่าทุกคืนก่อนนอน พระนางจะขับไล่วิญญาณด้วยระฆังทองคำ เพราะเชื่อว่าวังนี้เต็มไปด้วยดวงวิญญาณของคนที่นางเคยสั่งตาย 5. พระมเหสีเซียวเด๋อ Empress เซียวเด๋อ ราชวงศ์หมิง ยุคจักรพรรดิหงจื้อ คศ 1487 ถึง 1505 เป็นพระมเหสีเพียงพระองค์เดียวของจักรพรรดิหมิงหงจื้อ ทั้งสองรักกันตั้งแต่ยังเยาว์และไม่รับสตรีคนอื่นเข้าวังเลย ถือเป็นยุคเดียวในประวัติศาสตร์ที่พระราชวังต้องห้ามมีเพียงหญิงหนึ่งเดียวในใจจักรพรรดิ 6. พระสนมเจิ้นหวน ยุคสมัยจักรพรรดิฉันหลง เป็นหญิงที่มีสติปัญญาเหนือกว่าขุนนาง แต่ต้องจำนนต่อโชคชะตาแห่งวังใน มีต้นเค้ามาจากพระสนมเจิ้นจิง ในรัชกาลฉันหลงจริง ๆ ที่ถูกลงโทษเพราะขัดใจจักรพรรดิ ในวรรณกรรมถูกแต่งเป็นหญิงเฉลียวฉลาด มีชะตาชีวิตผกผัน ปัจจุบันเรื่องราวของนางถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ดัง เจิ้นหวนนี่เจี้ยว Empress in the Palace 7. พระสนมอันหลิงลง สตรีผู้ถูกอิจฉา ยุคฉันหลง เป็นหญิงชาวบ้านที่มีเสียงร้องเพลงไพเราะมาก จักรพรรดิจึงรับเข้าวัง แต่ถูกพระสนมชั้นสูงกลั่นแกล้ง จนต้องหันไปพึ่งไสยศาสตร์และยาพิษ จนจบชีวิตในวังอย่างโดดเดี่ยว เป็นตัวแทนของความงามที่ต้องคำสาป 8. พระสนมรงไฟ สตรีมุสลิมในวัง ยุคฉันหลง เป็นหญิงจากซินเจียงถูกนำเข้าวัง หลังการสงคราม แม้เป็นเชลย แต่จักรพรรดิฉันหลงหลงไหลในความงามและความอ่อนโยนของนางมาก โปรดให้สร้างพระตำหนักโรงไฟ ตกแต่งด้วยศิลปะแบบตะวันตกและอาหรับ ภาพเหมือนของนางถูกเก็บไว้จนถึงปัจจุบันในพิพิธภัณฑ์พระราชวังต้องห้ามแห่งนี้ 9. พระมเหสีเซียวจวง Empress Dowager เซียวจวง ยุคคางซี เป็นผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานราชวงศ์ชิง เป็นมารดาของจักรพรรดิซุ่นจื้อและยาของคางซี ใช้ปัญญาและการเมืองในเงามืดเพื่อให้ราชวงศ์มั่นคง นักประวัติศาสตร์เรียกเธอว่ามารดาแห่งจักรวรรดิแมนจู 10. พระสนมหลี่ หญิงในเงามืดของประวัติศาสตร์ ยุคจักรพรรดิฉงเจิน เป็นหญิงคนสุดท้ายที่อยู่กับจักรพรรดิฉงเจินก่อนสิ้นพระชนม์ เมื่อกบฏบุกวัง พระองค์ขอให้นางหนี แต่นางปฏิเสธ แล้วผูกคอตายตามพระองค์ที่ประตูด้านหลังตำหนัก กลายเป็นเงาแห่งความจงรักที่ยังมีคนมากราบไหว้ถึงทุกวันนี้
ขันที ผู้ไร้เพศ ผู้ถือกุญแจสู่ความลับ ในวังที่ผู้หญิงมากมาย แต่ไม่มีชายอื่นเลย มีเพียงขันทีเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าออกทุกตำหนัก ขันทีเป็นชายที่ถูกตอนตั้งแต่เด็ก เพื่อเข้ารับราชการในวังในสมัยราชวงศ์ชิง มีขันทีกว่า 90,000 คนรับใช้ภายในพระราชวังต้องห้าม พวกเขาเป็นดังเงาของวัง ไม่มีชื่อ ไม่มีตัวตน แต่ในความเงียบนั้น ขันทีจำนวนหนึ่ง กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในแผ่นดิน ขันทีบางคนอย่างหลิวจิ้นในสมัยหมิง หรืออ๋องเหงียนในสมัยชิง สามารถชี้เป็นชี้ตายกับขุนนางได้เพียงคำสั่งเดียว จนมีคำกล่าวว่า จักรพรรดิถือบัลลังก์ทอง แต่ขันทีถือบัลลังก์เงา พิธีกรรมที่ไม่เคยเปิดเผย ในทุกวันขึ้น 15 ค่ำเดือนหนึ่งของทุกปี ภายในตำหนักเฉินเดี้ยน จะมีพิธีลับเพื่อถวายเครื่องบูชาฟ้า โดยจักรพรรดิจะยืนกลางลานวัง หันหน้าไปทางเหนือ ยกมือขึ้นบูชาดวงดาวเหนือศีรษะ พิธีนี้ไม่มีผู้หญิงเข้าร่วม และไม่มีบันทึกทางราชการใดเขียนไว้ แต่จากบันทึกของขันทีในสมัยจักรพรรดิคังซี ระบุว่า คืนวันพิธีบางครั้งจะมีแสงสีฟ้าส่องเหนือหลังคาพระราชวัง เหมือนท้องฟ้าเปิดรับคำอธิษฐานขององค์จักรพรรดิองค์ใหม่ นักประวัติศาสตร์บางคนจึงเชื่อว่า พิธีนี้คือการอัญเชิญฟ้า ให้สวรรค์รับรองการครองราชย์ขององค์จักรพรรดิใหม่ ชีวิตในความเงียบ พระราชวังต้องห้ามในเวลากลางวัน เต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าและเสียงพิธี แต่เมื่อยามราตรีมาเยือน เสียงเดียวที่ได้ยิน คือเสียงธูปไหม้และเสียงลมหอบเบาผ่านช่องหน้าต่างฉลุ หญิงรับใช้บางคนเล่าว่า เวลากลางคืนไม่กล้าเดินผ่านสะพานหินตรงลานพระราชวัง เพราะเชื่อว่า เงาที่สะท้อนบนผิวน้ำไม่ใช่ของคนเป็น แต่คือ เงาของผู้ที่จากไปแล้วที่ยังคงทำหน้าที่ในวังเช่นเดิม เมื่อฟ้าสั่นสะเทือน ปีคศ 1911 เสียงปืนจากเมืองอู่ชาง กลายเป็นประกายไฟที่แผดเผาบัลลังก์มังกร การปฏิวัติซินไห่ได้สั่นคลอนรากฐานของสวรรค์ และในอีกไม่กี่เดือนต่อมา จักรพรรดิปูยี เด็กชายวัยเพียง3 ขวบ กลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง ในวัยที่เด็กคนหนึ่งควรเล่นของเล่น เขากลับต้องเรียนรู้วิธีถือพระราชลัญจกร และต้องเผชิญความจริงว่า โลกภายนอกไม่ยอมก้มกราบอีกต่อไป ความเงียบที่ถูกทอดทิ้ง หลังการล่มสลายของราชวงศ์ชิง พระราชวังต้องห้ามถูกปล่อยให้เงียบงัน ขันทีหลายพันคนถูกขับออกจากวัง พระสนมที่เหลือต้องหาทางเอาชีวิตรอดในโลกที่ตัวเองไม่เคยรู้จักและไม่เคยออกไป บางคนหนีออกจากวังโดยสวมชุดคนงาน บางคนอยู่ในวังจนตัวตายภายในตำหนักเดิม มีเพียงไม่กี่คนที่ได้เห็นท้องฟ้าอีกครั้ง หลังจากใช้ชีวิตทั้งหมดของตัวเองเกือบครึ่งศตวรรษหลังประตูสีแดง และนั่นคือครั้งแรกในรอบ 500 ปี ที่กำแพงต้องห้ามไม่มีอำนาจป้องกันสิ่งใดอีกต่อไปแล้ว จักรพรรดิปูยี จักรพรรดิผู้ไร้บัลลังก์ ในวัยหนุ่ม ปูยีถูกเชิญออกจากวังต้องห้าม พระองค์ใช้ชีวิตอยู่นอกกำแพงที่เคยเป็นทั้งวิมานและคุกของตนเอง ในบันทึกของปูยี เขาเขียนไว้ว่า ข้าคือจักรพรรดิที่ไม่มีอาณาจักร และวังที่ข้าเคยครอบครอง ไม่เคยเป็นของข้าจริงๆ เขาเคยกลับมาที่วังอีกครั้งในฐานะพลเมืองธรรมดา เดินอยู่บนลานหินเดิมที่เคยมีขุนนางนับพันก้มกราบ แต่ครั้งนั้นไม่มีเสียงกรอง ไม่มีเสียงสรรเสริญ มีเพียงเสียงเท้าเบาๆของชายผู้เคยเป็นโอรสแห่งสวรรค์ วิญญาณแห่งวัง เมื่อมนุษย์จากไป วังก็ยังคงอยู่ และในความเงียบของมัน ยังมีเสียงเล็กๆที่ไม่เคยดับ พระราชวังต้องห้ามอาจหมดสิ้นจักรพรรดิแต่อำนาจของมันไม่เคยจางหาย จากเขตต้องห้ามสู่พิพิธภัณฑ์ของโลก วันนี้พระราชวังต้องห้ามไม่ใช่เขตต้องห้ามอีกต่อไป มันเปิดต้อนรับผู้คนจากทั่วโลก แต่เมื่อคุณเดินอยู่ในทางหินเก่าแก่เหล่านั้น เสียงฝีเท้าของจักรพรรดิและสนมในอดีต ก็เหมือนดังก้องอยู่ใต้พื้นหิน ความหมายของคำว่าต้องห้ามที่แท้จริง พระราชวังต้องห้ามไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อกีดกันคน แต่เพื่อเตือนมนุษย์ให้รู้ว่าอำนาจ ศักดิ์สิทธิ์ และสวรรค์ล้วนต้องมีระยะห่างคำว่าต้องห้ามในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุด คือการห้ามไม่ให้ลืมว่า มนุษย์ทุกคนมีขอบเขต และเหนือขอบเขตนั้น คือพลังของสวรรค์ เพราะแม้แต่เวลาจะผ่านไปกว่า 600 ปี แต่เสียงของอดีตก็ยังคงก้องอยู่ในพระราชวังต้องห้าม เสียงสุดท้ายในพระราชวังต้องห้าม พระราชวังต้องห้ามไม่ใช่เพียงอนุสรณ์ของอดีต แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เรารู้ว่าอำนาจไม่เคยอยู่เหนือกาลเวลา และสิ่งเดียวที่ยั่งยืนคือ ความทรงจำของผู้คน